คราวนี้กลับมานะคะนั่นคือสิ่งที่ต่างชาติมองคราวนี้มาดูนายกเศรษฐานะคะที่วันนี้ก็หลังจากที่เข้าพรรคเพื่อไทยก็ไปรับฟังปัญหาของวินจักรยานยนต์รับจ้างนะคะแล้วก็บอกว่าต้องขอเวลาเหตุก็เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาหากแก้ปัญหาเบื้องต้นภายในสองเดือนนะคะก็ตั้งเป้าว่าจะแก้ปัญหาต่อเนื่องในทุกๆด้านด้วยค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการพบปะผู้ให้บริการรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างในกรุงเทพเพื่อจะพูดคุยประเด็นปัญหาการให้บริการรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างการเข้าถึงการใช้บริการของประชาชนผ่านแอปพลิเคชันและราคาน้ำมันที่สูงขึ้นโดยมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจคณะทำงานด้านนโยบายคมนาคมนางมณพรคณะทำงานด้านนโยบายคมนาคมนายเฉลิมช่างทองมดันนายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทยและตัวแทนผู้ให้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างประมาณหนึ่งร้อยคนมาร่วมสะท้อนปัญหานายเศรษฐาบอกว่าวันนี้มีรัฐมนตรีมาร่วมรับฟังปัญหาด้วยแต่ต้องยอมรับว่าบางเรื่องอาจจะไม่ได้รับการแก้ปัญหาในทันทีอย่างเช่นแอปพลิเคชันว่ายังสามารถทำงานได้และตนมั่นใจว่าคนอายุเกินหกสิบปีก็ยังทำงานได้อยู่ส่วนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเงินทุนนะคะเรื่องการกู้เพื่อซื้อมอเตอร์ไซค์อาจจะไปดูเรื่องของกองทุนประกันสังคมมาช่วยนะคะหรือไม่ก็ต้องไปดูให้ครบถ้วนไม่ใช่แค่จักรยานยนต์รับจ้างแต่ว่าคุณเศรษฐาบอกว่าอาจจะต้องดูแลนะคะสามล้อแท็กซี่เนี่ยก็อาจจะต้องรวมไปด้วยทั้งนี้ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็จะมีการไปพูดคุยกับผู้บริหารธนาคารออมสิน ซึ่งทางผู้ขับรถจักรยานยนต์รับจ้างก็ได้กล่าวขึ้นทันทีนะคะบอกว่าตอนนี้ก็ถูกฟ้องจากธนาคารออมสินอยู่และการพิจารณาให้กู้ก็ยากเนื่องจากว่ามีฐานเงินเดือนแล้วก็ข้อมูลการเงินที่เป็นรายเดือนทั้งนี้นายกก็บอกว่าจะรับเรื่องไปพูดคุยนะคะกับผู้อำนวยการใหญ่ของธนาคารออมสินอีกครั้งเพื่อหาช่องทางที่จะสามารถช่วยเหลือได้ส่วนเรื่องของแอปเนี่ยนะคะก็ต้องมีการตรวจสอบได้โดยเฉพาะแอปจากต่างประเทศเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อการประกอบอาชีพส่วนเรื่องมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็อาจจะก่อให้เกิดหนี้สินนะคะแต่จะไปเจรจากับธนาคารออมสินเรื่องการให้รถไปใช้ก่อนและแบ่งผลประโยชน์จากการประกอบอาชีพเพื่อจะไม่ต้องกู้เงินมาซื้อรถจักรยานยนต์ นายเศรษฐาบอกว่าเรื่องแอปพลิเคชันเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมและว่าต้องมีกระทรวงเจ้าภาพหลักนะคะในการรับผิดชอบดูแลซึ่งต้องไปดูเรื่องการแก้กฎหมายแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่การหาเสียงเพราะเพราะว่าฤดูการหาเสียงเนี่ยหมดไปแล้วแต่ว่าเป็นการลงมาแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังตนทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนความท้อแท้ของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะแต่ในเมื่อรัฐบาลเพิ่งจะเข้ามาจึงต้องขอเวลาและโอกาสในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนด้วย ขณะที่นายสุริยะนะคะก็เสนอบอกว่าให้นายกเนี่ยตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวแล้วก็รับเรื่องที่เสนอมาเข้าไปแก้ปัญหาให้โดยตรงคาดว่าจะสามารถแก้ปัญหาให้ได้เนี่ยนะคะก็คือภายในสองเดือนและจะแก้ปัญหาต่างๆอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ โดยนะคะทางด้านของนายเฉลิม
อ่าใช่ วันนี้เนี่ยคุณเฉลิมนะคะ ซึ่งเป็นนายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง วันนี้เนี่ยสะท้อนถึงปัญหา แล้วก็เสนอให้นายกรัฐมนตรีช่วยเหลือ ห้า ข้อนะคะ หนึ่งก็คือขอให้มีจุดจอดวิน ให้เกิดความเรียบร้อยปลอดภัย มีสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปา ในบริเวณที่มีจุดวินจอดด้วยค่ะสองนะคะกำหนดมาตรฐานการซื้อขายสิทธิ์การออกใบขับขี่สำหรับผู้สูงอายุค่ะ เกินที่อายุเนี่ยเกิน หกสิบ ปี แต่ว่าหากมีสุขภาพยังแข็งแรงนะคะ และไม่มีผลกระทบต่อผู้โดยสาร สาม ควรจัดตั้งกองทุนสนับสนุนผู้ประกอบอาชีพจักรยานยนต์รับจ้าง ช่วยลดการเป็นหนี้ไฟแนนซ์หรือว่าแหล่งทุนนอกระบบ ให้การสนับสนุนเปลี่ยนไปใช้รถพลังงานทดแทน อย่างเช่นรถพลังงานไฟฟ้า โดยมีมาตรการทางภาษีช่วยสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างให้สามารถลดรายจ่ายจากการใช้น้ำมัน ประหยัดพลังงาน ลดมลภาวะสิ่งแวดล้อมค่ะ สี่ คือการส่งเสริมให้เกิดแอปพลิเคชันนะคะ ที่เป็นของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะ มีราคาเป็นธรรม สะดวกสบาย เพิ่มโอกาสในการที่จะแข่งขัน เป็นทางเลือกให้กับผู้โดยสาร ห้ามข้ามเขตค่ะ และ ห้า นะคะ รวมถึงการบังคับใช้กฎหมายที่เป็นธรรม อย่างเช่น ห้ามผู้ขับขี่นอกพื้นที่เข้ามาในพื้นที่อื่นรวมถึงควบคุมเสื้อกั๊กที่ไม่ถูกกฎหมายด้วยค่ะ
ทั้งนี้นะคะที่ผ่านมา สี่ ปีก็มีการเรียกร้องไปยังกระทรวงคมนาคมแล้วแต่ว่าไม่ได้รับการแก้ไขนะคะวันนี้จึงมาขอให้พรรคเพื่อไทยและนายสุริยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนใหม่ช่วยดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยเร็วและเรื่องการขึ้นทะเบียนผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์และรถคันที่ใช้บริการต้องขึ้นทะเบียนด้วยแต่เนื่องจาก สาม ปีที่ผ่านมานะคะไม่มีการลงทะเบียนรถยนต์ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนที่หันมาใช้รถไฟฟ้าจึงเป็นการใช้ทะเบียนป้ายขาวไม่ถูกต้องตามกฎหมายพร้อมเสนอการจัดราคากลางในการให้บริการรถจักรยานยนต์และไรเดอร์จากแอปพลิเคชันโดยสามารถหักเงินจากแอปพลิเคชันออกมาเพื่อสมทบกองทุนช่วยวินด้วยและเสนอให้บรรจุอาชีพผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะเข้าเป็นอาชีพจึงหวังว่าจะได้รับการแก้ไขจากนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จากนั้นนายเศรษฐาเนี่ยนะคะก็ได้รับรับหนังสือจากสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างและตัวแทนผู้ให้บริการรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างบริเวณด้านหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นกันเองก่อนที่จะมีการเดินทางกลับค่ะ